ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 6 จงหาผลลบของ 8x กำลัง5ลบ x กำลัง5ลบ 6x กำลัง5เริ่มต้นนะคะ ดูว่าเป็นเอกนามคล้ายหรือไม่นะคะข้อนี้เป็นเอกนามคล้าย เพราะฉะนั้นเราสามารถลบกันได้ วิธีทำค่ะ 8x กำลัง5ลบ x กำลัง5ลบ 6x กำลัง5นะคะ นักเรียนสามารถเอาสัมประสิทธิ์มาลบกันได้ แต่ว่าเราก็ดูก่อนเนาะว่าสัมประสิทธิ์มีอะไรบ้าง อันนี้มีเลข8ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ไม่มี การที่มันไม่ได้เขียนตัวเลข ไม่ใช่ว่ามันไม่มี แต่จริงๆมันคือเลขอะไรคะ มันคือเลข1นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือเลข6นะคะโอเค เราจะเอา3ตัวนี้มาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น8ลบ1ลบ6นะคะ ก็คูณกับ x กำลัง5ลบกันนะคะ ก็จะเหลือ 1x กำลัง5นะคะ เราไม่นิยมเขียน 1x กำลัง5เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่ามันคือ x กำลัง5ต่อไปตัวอย่างที่ 7 ค่ะ จงหาผลลบของ 12m กำลัง 2n กำลัง3ลบลบ 5m กำลัง 2n กำลัง3ลบลบ 8m กำลัง 2n กำลัง3เช็คก่อนเป็นเอกนามคล้ายไหมคล้าย เพราะฉะนั้นสามารถเอามาลบกันได้นะคะก็เขียนวิธีทำ12 m กำลัง2 n กำลัง3ลบลบ5 m กำลัง2 n กำลัง3ลบลบ8 m กำลัง2 n กำลัง3นะคะเอาสัมประสิทธิ์มาลบกันนะคะ สัมประสิทธิ์มีอะไรบ้าง มี12 มีลบ5 มีลบ8ก็จะได้เป็น 12ลบด้วยลบ5แล้วก็ลบด้วยลบ8คูณกับ m กำลัง2 n กำลัง3นะคะครูจะเปลี่ยนเครื่องหมายให้นะคะก็จะได้เป็น 12 ลบคูณลบ เห็นไหมคะ เครื่องหมายกลายเป็นบวก บวก5 แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ลบคูณลบใช่ไหมคะ เนี่ย ลบคูณลบ ก็จะกลายเป็นบวก 8 แล้วก็คูณกับ m กำลัง2 n กำลัง3มันเป็น 12 บวก5บวก8นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 25 m กำลัง2 n กำลัง3 ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 8 จงหาผลลบของ 9e กำลัง 3 f กำลัง 2g ลบ 3e กำลัง 2 fg เช็คก่อนนะคะว่าเป็นเอกนามคล้ายไหม นี่ 2 ตัวนี้มันไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น e กำลัง 3 อันนี้เป็น e กำลัง 2 เพราะฉะนั้นนะคะ มันไม่สามารถเอามารวมกันได้ ก็เขียนเหมือนเดิมค่ะ วิธีทำรวมไม่ได้ก็ไม่ต้องรวมค่ะ เขียนค้างไว้ได้เลย 9e กำลัง 3 f กำลัง 2g ลบ 3e กำลัง 2 fg ก็เท่ากับตัวเดิมค่ะ 9e กำลัง 3 f กำลัง 2g ลบ 3e กำลัง 2 fg เพราะมันไม่สามารถเอามาลบกันได้ ก็เขียนค้างไว้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 9 จงหาค่าของ 12 ACD บวก 23 ACD ลบ 17 ACD บวกลบ 5 ACD เช็คก่อนนะคะว่าเป็นเอกนามคล้ายไหม โอเค ทุกตัวเป็นเอกนามคล้ายนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถรวมกันได้หมดนะคะ ก็จะได้วิธีทำค่ะ ลอกโจทย์ก่อนนะคะ 12 ACD บวก 23 ACD ลบ 17 ACD บวกลบ 5 ACD จะเท่ากับ ทุกตัวเป็นเอกนามคล้าย เพราะฉะนั้นสามารถรวมกันได้นะคะ ดูว่ามันมีสัมประสิทธิ์อะไรบ้าง ก็มี 12 23 17 แล้วก็ลบ 5 โอเค เราก็จะเอามารวมกันนะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่เรารวมทั้งบวกและลบเอกนามด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดำเนินการปกติเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 12 บวก 23 ลบ 17 บวกลบ 5 เราก็คูณกับ ACD ค่ะ นักเรียนก็บวกลบเลขนะคะ 12 บวก 23 นะคะ ลบ 17 แล้วก็บวกลบ 5 บวกลบ 5 ก็คือลบ 5 นั่นเองนะคะครูเขียนหน่อยให้นะ ก็เป็น 12 บวก 23 ลบ 17 ลบ 5 ACD ค่ะคำตอบนะคะที่ได้รวมกันก็คือ 13 ACD ค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 10 ค่ะ จงหาค่าของ 19x กำลัง 4 y กำลัง 3 บวก 28y กำลัง 3 x กำลัง 4 ลบ 13x กำลัง 3y ลบ 10x กำลัง 4 y กำลัง 3 เช็คก่อนนะคะว่ามันเป็นเอกนามคล้ายหรือไม่ ดูนะคะ ดูดีๆนะ อันนี้ x กำลัง 4 y กำลัง 3 อันนี้คือ x กำลัง 4 y กำลัง 3 ตัวนี้ก็ x กำลัง 4 y กำลัง 3 แต่ตัวที่ 3 ไม่ใช่ ตัวที่ 3 เป็น x กำลัง 3y ไม่ได้เหมือนเขานะคะ เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายก็ x กำลัง 4 y กำลัง 3 ยังคล้ายอยู่ มันจะคล้ายกันแค่ 3 ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะไม่ได้คล้ายใครก็แยกออกมา โอเคไหม จากนั้นค่ะ เราจะรวมเฉพาะตัวที่คล้ายเข้าด้วยกัน ตัวที่ไม่คล้ายเราก็แยกออกมานะคะ เริ่มทำค่ะ วิธีทำ 19 x กำลัง 4 y กำลัง 3 บวก 28 x กำออกเข้าไป 28 y กำลัง 3 x กำลัง 4 จริงๆก็เหมือนกัน จริงๆสลับเป็น x กำลัง 4 y กำลัง 3 ก็ได้เลยนะคะ เขียนตามโจทย์ไปก่อนละกัน ลบ 13 x กำลัง 3y ลบ 10 x กำลัง 4 y กำลัง 3 จากนั้นค่ะ ครูจะบวกลบนะคะสำหรับเอกนามคล้าย แต่ตัวที่ไม่ใช่เอกนามคล้าย เราจะเว้นไว้ก่อนนะคะ มาดูที่สัมประสิทธิ์นะคะของเอกนามคล้ายก็จะมี 19 มี 28 แล้วก็มี 10 โอเคไหมคะ เราก็จะมาบวกลบกันนะ ก็จะได้เป็น 19 บวก 28 แล้วก็ลบ 10 คูณกับ x กำลัง 4 y กำลัง 3 แล้วค่อยลบกับ 13 x กำลัง 3y โอเคไหมคะ ตัวนี้ไม่ต้องไปบวกลบกับใคร เพราะว่ามันไม่เป็นเอกนามคล้ายกับชาวบ้านเขาก็แยกมาไว้ข้างหลังนะคะ จากนั้นค่ะก็บวกลบเลขค่ะ ก็จะได้เป็น 37 x กำลัง 4 y กำลัง 3 ลบ 13 x กำลัง 3y อันนี้คือคำตอบนะคะ เราไม่สามารถรวม 2 อันนี้ได้เพราะมันไม่คล้ายกัน เพราะฉะนั้นก็ติดไว้แค่นี้นะคะ เราจะรวมเฉพาะตัวที่มันสามารถรวมกันได้เท่านั้น รวมตัวที่มันเป็นเอกนามคล้ายด้วยกันเท่านั้นนะคะ ด้านล่างค่ะ เขาบอกว่าจะเห็นว่าผลบวกของเอกนามที่คล้ายกันจะได้ผลลัพธ์เป็นเอกนาม แต่สำหรับเอกนามที่ไม่คล้ายกัน ผลบวกจะไม่เป็นเอกนาม